หวัดดีค่ะมื้อนี้มาเบิ่ง วิถีชีวิตผู้เฒ่านำบ้านเนาะค่ะ ว่าเขาเจ้ามีรายได้อีหยังแหน่ ลอกผักนี่เขาเจ้าได้บ่ อ่าคลิปที่แม่วันไปถ่ายทำอยู่สวนสวนนั่นที่เพิ่นถอนหอมเนาะค่ะเพิ่นก็เอาเขามาส่งให้ผู้เฒ่าเนาะค่ะว่า เขาเจ้าสิลอกแบบใดเฮ็ดจั่งใดมาติดตามกันเลยเนาะค่ะ หวัดดีค่ะยาย อันลอกหอมนี่ ได้มัดละจักบาทค่ะนี่
ตัวไม่มีตัว
มัดละจักบาทจ้าเพิ่นใจ
มัดละสามบาทจ้า
มัดใหญ่ปานใดค่ะยกให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
อ่ามันนี่ละมัดนี่ละยาง อ่าเนี่ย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 
ค่ะ จับทางปลายขึ้นปะปะ หอมหมู่นี่นี่ประมาณจักโลค่ะนี่
สองโลครึ่ง
ประมาณสองโลครึ่งต่อสามบาทเนาะค่ะ อ๋อได้มือละจักมัดค่ะยายนี่ลอกผักนี่
เนี่ยเริ่มบ่เนี่ย
มือละจักมัด มือละ ถือผู้ละจักมัดก่อน
สามสิบ
มัดละสามบาทโดนบ่ใส่เวลาโดนบ่จ้านี่
โดนเตือจุจ้า
อืมเบิ่งวิธีลอกค่ะ บ่แม่นว่าลกมาจากสวนแล้วเฮาสิได้อันส่งตลาดได้เลยค่ะเฮาต้องมา ลอกทำความสะอาดก่อนแบบนี้ค่ะ ถ้าปลูกสวนหลายนี่ มันต้องได้จ้างเพิ่นลอกให้ค่ะเบิ่งวิธีลอกจ้ะ เอาใบตายหอมนะคะออก จ้ะ หลังจากที่เพิ่นลอกแล้วเนาะคะก็สิได้ประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ แบบนี้จ้ะนี่ก็คือมัดละสามบาทของเพิ่นนะคะ
ขาวเท่านั้นว่า
หลังจากที่เฮาลอกผักแล้วเนาะค่ะเฮากะขนหอมที่ผู้เฒ่าเพิ่นลอกนะคะเอามาแช่น้ำไว้ อ่าอยู่อยู่บ้านเฮาจั่งซี้กะเขาก็ต้องเฮ็ดอ่างไว้อยู่เรือนไผเรือนมันเนาะค่ะแล้วก็เปิดน้ำ ประปาเฮาใส่แล้วก็ล้างเลยค่ะ นี่ค่ะก็สิล้างประมาณนี้เนาะค่ะก่อนสิออกตลาดเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ล้างแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็สิเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วผู้สั่งก็สั่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะเบิ่งวิถีชีวิตเกษตรของหมู่เฮาเนาะค่ะว่า เป็นจังไดแน่ แบบนี้ค่ะ
สั่งกับโลสองขีดเด้อ
นี่ค่ะ ก็สั่งเพื่อน้ำเนาะ
เออสั่งโลสองขีด
อืมนี่ค่ะ พอพอเฮาสั่งได้แบบเป็นกิโลกิโลแล้วแบบนี้มาเบิ่งการมัดค่ะมัดพร้อมส่งออกตลาดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
นั่งบ่มักกล่องดิ
หลังจากที่สั่งแล้วก็ต้องมีคนมัดต่อต่อกันเป็นระยะจังซี่เนาะค่ะพี่น้องมันก็สิงานเฮามันก็สิออกได้ไวเนาะค่ะ นี่จ้ะ หอมก็งามเนาะค่ะ เป็นอาชีพเสริม หลังจากที่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ